ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Altis นะครับสีเทา blue นะโอ้โหสีพิเศษสีขายดีอีกสีหนึ่งครับราคาดีๆนะครับนั่นเลขไมล์แสนหกกับ หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมแนะนำเอาไปใช้งานครับคันนี้บอกเลยว่าใช้งานคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าราคาเหมาะสมกับเลขไมล์นะครับถามว่าเลขไมล์แสนหกถือว่าเยอะไหมไม่ได้ถือว่าเยอะนะกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ก็เป็นสีขายดีอีกสีนึงนะครับด้านหน้าก็ถือว่าสวยเลยและล้อแม็กก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสีเดิมรอบคันนะครับนะนี่คือสีขายดีและสีหายากนะครับใครที่ตามหาตัวไฮบริดตัวเริ่มต้นรถเริ่มต้นนะครับเอาไว้ไปใช้งานนะครับผมแนะนำคันนี้เลยตัวนี้ด้านหลังนะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วนะครับนะสองตำแหน่งและด้านในได้เป็นโทนสีดำครับ ให้ความหรูหรายิ่งขึ้นแน่นอนนี่ครับตัวเบาะไม่ขาดทุกตัวแอร์หลังครบจบนะครับและด้านในนะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับถือว่าสวย นะครับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเบาะทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้นะครับทั้งคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็เป็นในส่วนของ Altis นะครับเป็นตัว New เนาะ หนึ่งจุดแปด นะครับตัว Hybrid Premium อ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์แสนหกแต่ราคาเขาดีนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถามว่าเลขไมล์น้อยนะครับนะเอามาได้ไหมเอามาได้นะครับแต่ราคาจะไม่ใช่ราคานี้แน่นอน นะครับไมล์น้อยเอาราคามาน่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าห้าเก้าเก้าไหม นะครับหก หก หนึ่ง หก สองประมาณนี้นะครับแต่คันนี้ราคาดีแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับก็ถือว่าสวยอีกคันหนึ่งเนาะใครได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนและเป็นสีขายดีครับกับป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่หอหีบครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยเนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยสีเดิมรอบคันนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์รถพวกนี้เข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนและเป็นรถเกรด A นะครับที่เราคัดให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าไม่ต้องห่วงและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอน ในส่วนของโคมไฟครับรอยหินกระเด็นไม่มีครับสวยๆใสๆแบบนี้ตาสีฟ้าบ่งบอกว่าคือไฮบริดนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับตัว daytime แล้วเรียบร้อยครับจังด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นสีดำเป็น piano black สามเหลี่ยมฝากระโปรงครับคมๆนี่คือรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับพี่ดูแก็บเถอะนะครับ นี่เก็บระหว่างกันชนครับสวยมากไม่มีอ้าเลยโคมไฟครับสวยทั้งสองฝั่ง ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับปัดเงา two-tone นะครับของแท้จากทาง Toyota มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันพร้อมกับยางดันลอปนะครับผมกำลังดูปีให้อยู่ปี สองพันยี่สิบสี่ พี่เอาไปใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้เป็นขอบเดี๋ยวผมดูให้ อ่า ดันลอปสปอร์ตนะครับ อ่าเป็นยางของตัวสปอร์ตด้วยนะขอบ สิบเจ็ด นะครับ สองสองห้าทับสี่ห้า นะครับขนาดยางผมว่ากำลังพอดีครับสีสวยแบบนี้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับมี blind spot ในตัวนะครับครบจบเลยนะออปชั่นถือว่าครบมานะครับคันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครตังไม่ถึงนะหรือรายได้ไม่ถึงนะครับ Camry ผมแนะนำในส่วนของ อัลติสละกันนะครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเหมือนกันและข้างในกว้างขวางและคันนี้ก็เป็นในส่วนของรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับนะอยู่ที่ อยู่ที่ถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ที่ยี่สิบสามไหมยี่สิบสามกิโลต่อลิตรเลยนะ นะโคตรประหยัดนะครับเท่าเท่ากับตัวที่เป็นน้ำมันสันดาปล้วนนะครับในส่วนของรถอีโคคาร์นะยาริส หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มแน่นอนนะครับด้านหลังในส่วนของกันชนนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่ง ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะผมขออนุญาตเปิดนะครับ นี่นะครับปุ่มเปิดนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับกล้องถอยนะครับมีมาให้นะชัดแน่นอนนะครับนี่คือตัวท็อปนะครับก็ถือว่าโอเคนะด้านในกล้องขวางมีการตีโป่งออกด้านข้างนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยเพื่อใส่กระเป๋าก๊อปนะครับออกแบบมาดีเนาะและที่สำคัญครับขายึดนี้ก็ไม่ได้หักไม่ได้งอไม่ได้ต่อไม่ได้เชื่อมนะครับหัวน็อตนี้ให้ดูก่อนนี่ครับคมกริบมาก สีขายดีครับใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบติดต่อมาด่วนๆนะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมนี่เหนือๆอยู่แล้วเนาะปล่อยรถมา สามร้อย สี่ร้อย คันแล้วครับ เก๋งนะส่วนมากส่วนมากผมจะเป็นทางสายกระบะนะครับนะทางสายกระบะตอนช่วงนี้ก็มาทำอ่าเก๋งนะก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจในเรื่องประสบการณ์ผมได้นะครับนะก็ขายรถมาหลายรุ่นแล้วหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถตู้นะครับ พี พี วี เอส ยู วี Honda เก๋งน้อยนะครับเก๋ง Eco Car นะผมก็ขายมาแล้วนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ผมมาทำนี่บอกเลยว่าเซลล์เซลล์ท่านอื่นนะมีหนาวแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องประสบการณ์นี้ไว้ใจผมได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของภายในนะครับนี่นะครับการตีโป่งอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยนะเส้นสายอะไรต่างๆนะครับครบปกติด้านในนะครับอุปกรณ์ถอดล้อครับชุดแม่แรงมีให้ครบนะครับแล้วก็มีในส่วนของล้ออะไหล่นะครับนั่นที่เป็นล้อแม็กอลลอยไม่ใช่ล้อกระทะนะครับแม็กอลลอยให้เรียบร้อยอุปกรณ์ครบครับสำหรับคันนี้ใครได้ไปคุ้มๆนะสีเดิมรอบคันแน่นอนนะครับกล้องถอยก็มีมาให้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างฝั่งขวากันดีกว่านะครับด้านข้างฝั่งขวาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับรอยสันเหลี่ยมรอยลักยิ้มรอยอะไรครับนะไม่มีนะครับคมๆแบบนี้เงาๆแบบนี้เลยให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถครับโคตรเงานะครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยและด้านบนตรงกระจกนะครับก็เป็นโครเมียมมึงบอกว่านี่คือตัวท็อป นะครับก็เป็นสไตล์ของรถผู้บริหารนะครับด้านในบอกเลยว่ากว้างขวางมากพี่ดูเอาเถอะนะครับ แล้วก็เป็นโทนสีดำนะ อ่าเป็นโทนสีดำตัวเบาะครับไม่ขาดมีตัวที่พักแขนมีที่วางแก้วให้ครบจบแล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับสภาพหลังคาด้านบนนะครับสว่าง สวยใสๆอย่างนี้ครับ นะแล้วก็ตรงในส่วนของแดชบอร์ดตรงประตูคนขับนะครับไม่ต้องพูดถึงครับกริบอยู่แล้วตรงนี้เป็น soft touch นะครับ วางแขนนะครับนุ่มนวลแน่นอนแล้วก็ไล่ตะเข็บสีขาวก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นในส่วนของตัวกระดูกงูผมขออนุญาตดึงออกแสดงว่ายังไม่มีใครดึงเลยนะนี่ อ่ะนะครับมาเรามาดูพร้อมกันนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับเรียงกันสวยๆเนาะเห็นแผ่นเหล็กสองแผ่นไหมครับนี่ครับรอยประกบ นะครับแผ่นเหล็กสีต้องไม่ถมไปนะครับถ้ามีการสีถมเข้าไปในในช่องเก็บระหว่างเนี้ยสองแผ่นเนี้ยแสดงว่ามีการถอดไปทำสีแน่นอนนะครับวิธีดูรถมือสองนะดูแบบนี้นะครับ อ่าไม่ต้องไปจ้างช่างให้เสียเงินนะนะครับมาหาผมได้เดี๋ยวผมพาดูเลย เนาะ ตัวเบาะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนี่ครับ อ่าปรับปรับได้นะครับนะปรับได้แปดทิศทางเลยนะครับนะมีในส่วนของตัวดันหลังที่เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้นะอ่าตัวดันหลังตรงนี้นะครับก็เวลาเรานั่งไปนานๆนะครับมันก็จะเกิดอาการเมื่อยล้าของหลังนะครับแล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ <laughs> มันมันจะดันหลังขึ้นมาครับเราไม่ต้องเอาหมอนเอาอะไรมาลองนะทุกวันนี้ก็นวัตกรรมมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับอยู่ในสภาพดีเลยตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black นะครับตรงนี้เป็น soft touch นะหุ้มหนังมา กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าสามารถปรับ auto ได้ นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่ประตูเลย นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คของประตูนะครับสวยๆใสๆแบบนี้ คันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนแล้วก็มีในส่วนของปรับลำแสงด้านหน้านะครับ อ่าสามารถปรับ manual ได้เนาะ อ่าตัวนี้นะครับออปชันตรงนี้มีเพิ่มเข้ามาทำไม นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ Fortuner นะครับนะ Fortuner เขาจะเป็นการปรับแสงแบบออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมขออธิบายเกริ่นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ก็เวลามีคนผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะครับตอนขับตอนกลางคืนนะ คนผู้โดยสารนั่งหลังประมาณสักสามคนอะนะครับพอนั่งแล้วด้านหลังมันจะยุบ หน้ามันจะเชิด นะครับหน้ารถมันจะเชิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วไฟนะครับที่อยู่ด้านหน้ามันจะไปส่องกับคนที่ขับรถสวนมานะครับเราก็สามารถปรับนั่งตรงนี้ได้นะครับปรับระดับได้นะมีทั้งหมดห้าระดับนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลย เนาะประมาณนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของคนที่เป็นสาวกนะครับในส่วนของ Altis นะ Altis ตัวใหม่นะครับวัสดุที่ออกมาจากทางศูนย์นะครับ เขาจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่เนาะจะลอกแบบนี้เลย นี่ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้งานหนักหรืองานไม่หนักนะครับลอกทุกคัน นะครับนั้นลอกทุกคันและลอกทุกเต็นท์ผมผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เต็นท์อื่นเขาอาจจะไม่บอกนะแต่เต็นท์ผมบอกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรามีการหุ้มให้ใหม่นะครับเป็นหุ้มหนัง หุ้มหนังตัวที่ทนทานได้สิบปีเลยเราหุ้มให้นะครับไม่ต้องห่วงนะ ก็คนที่ซื้อป้ายแดงมาจะรู้ดีอยู่แล้วนะในส่วนนี้เนาะแล้วก็หน้าจอยกลอยมีมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวรถละกันนะครับจะได้สตาร์ทรถกัน เนาะ ผมไม่ปล่อยขายสภาพรถอย่างนี้แน่นอน นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย มาในส่วนของหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับขนาดเจ็ดนิ้วโอ้โหใหญ่มากนะขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกร้อย เจ็ดสิบห้า นะครับเพิ่งแสนหก เนาะเพิ่งแสนหกแล้วก็หน้าจอยกลอยแล้วเรียบร้อยอันนี้ผมก็สตาร์ทรถแล้วนะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับตอนนี้ชุดไฮบริดกำลังทำงานอยู่ นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสง manual นะครับนะตัดแสง manual ให้นี่ครับ แล้วก็มีช่องเสียบนะเห็นไหม เขาจะเป็นช่องเอาไว้สไลด์นะครับ สำหรับอะไรนะครับนะ สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ในการจับโทรศัพท์หรืออุปกรณ์กล้องนะครับนะที่มีตัวสไลด์ที่เป็นตัวเสียบนะครับเขาจะมีให้สองฝั่งนะเขาออกแบบมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับเราไม่ต้องไปติดกระจกให้มันเสียกระจกให้มันเสียฟิล์ม เนาะแล้วก็แดชบอร์ดถือว่าโอเค นะครับแดชบอร์ดโอเคเลย นะครับหน้าจอยกลอยขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยนะครับเส้นบอกระยะ มีมาให้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องชัดมากนะตรงนี้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับไอ้ขนาดแปดนิ้วขออภัย นะขนาดแปดนิ้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับนะ ถือว่าครบจบเหมือนกันนะแอปพลิเคชันต่างๆนะขออนุญาตแป๊บนึงนี่ครับสามารถเชื่อมต่อ Smart Link ของ Toyota ได้เหมือนกันนะครับเบรกมือไฟฟ้าครบจบแล้วเรียบร้อยนะครับตัวเกียร์สีสวยแล้วก็มีตัวชาร์จเลดไวเจอร์นะครับขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันนะครับไม่รู้เห็นไหมนะครับ ตัวใครที่มี MagSafe นะครับ iPhone หรือในส่วนของ Samsung นะครับนะที่มี MagSafe นะสามารถวางชาร์จได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับช่อง ดี ซี สองโวลต์มีมาให้แล้วก็ช่อง ยู เอส บี มีมาให้ แล้วเรียบร้อยนะที่วางแก้วก็มีมาให้กุญแจ Smart Keyless ตรงนี้ก็เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว Camry ตัวใหม่ นะครับเบาะก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ครับเป็นเบาะขนาดใหญ่ทรงหุ่นยนต์แบบนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับบวกกับชุดไฮบริดนะครับสำหรับตัวมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับได้แรงม้าประมาณนี้นะครับนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับไฮบริดก็อยู่ประมาณยี่สิบสามกิโลต่อลิตรนะครับโคตรประหยัดเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นี่ครับ เครื่องยนต์ run ขึ้นแล้วนะครับน่าจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับอยู่ในสภาพดีแน่นอนนะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มี นะครับชุดไฮบริดก็อยู่ข้างๆนี่เลย นะครับแล้วก็สันเหลี่ยมครับในส่วนของฝากระโปรงครับหัวหัวน็อตนี่คมกริบ นะครับไล่มาเลยนะครับเดิมรอบคันนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับหัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่ง แล้วก็ในส่วนของการตีตา Toyota นะครับฝากระโปรงของแท้มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอน เนาะก็ประมาณนี้นะครับใครที่หารถไปใช้งานนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับ รถเริ่มต้นราคาดีๆราคาถูกๆนะครับผมแนะนำอัลติสไว้ใช้งานเพราะว่า ราคาเขาไม่ได้แรงมากเหมือนตัว Camry นะครับนะก็เป็นตัวไฮบริดตัวที่ทำขึ้นมาสำหรับคนที่มีงบอยู่ประมาณกลางๆนะครับเงินเดือน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะผมแนะนำอัลติสไว้ใช้งานนะครับแล้วถามว่าเลขไมล์แสนหกมันเยอะไหมมันไม่ได้เยอะนะสำหรับผมนะครับ เยอะคือ สองแสน ขึ้น นะครับนะเยอะคือ สองแสน ขึ้นแต่แสนหกนี้อยู่กลางๆนะครับนะอยู่กลางๆก็ถือว่าโอเค นะครับนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะครับนะผมขอย้ำอีกทีครับนะ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดตัว พรีเมียมนะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์แสนหกกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ได้ถือว่าแพงนะหารถไปใช้งานครับสภาพดีๆเกรด A คัดให้เรียบร้อยต้องที่นี่นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่เสื่อมนี้วันนี้แม่น้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ